สวัสดีครับช่างเมาสุรินทร์ครับวันนี้เรามาขึ้นดิสหลังกันอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถลูกค้าคันนี้เป็นสเต็ปเดิมเลยครับแปลงดิสหลังแบบเป็นปั๊มบนซ้ายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งล้อแล้วก็เราจะมาขึ้นชุดดิสกันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบที่ผมใส่ไปเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันใส่ง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับยังเป็นดัม ประมาณนี้ครับ ดุมหลังเป็นดุมโซนิกนะครับจานดิสเป็นจานดิสเดิมดุมสเตอร์โซนิกครับสายถักนี่ตัวนี้ยาวสุดเลย80นิ้วสายถักต้องยาวหน่อยนะครับใช้เป็นมือเบรกฝั่งซ้ายนะครับปั๊มหลังเป็นปั๊มเดิม110ครับกับขาจับตรงรุ่นที่เขาทำมาเพื่อดิสหลังโดยเฉพาะนะครับปั๊มนี้จะไล่ง่ายแล้วก็ใส่ง่ายครับดูแลง่ายผ้าเบรกหาง่ายปั๊มพังเราก็หาจากปั๊ม 110i เดิมๆมาใส่ได้เลยครับโอเคเลยครับปั๊มนี้ จานดิสหลังผมก็แนะนำเป็นจานเดิมนะเพราะว่าผมใส่จานหมุดขนาดใส่จานแพงๆใบเป็นพันยังคอนเลยครับตอนนี้ล้อหลังตั้งเสร็จแล้วนะครับเหลืองัดยางเดี๋ยวช่างหล่อจะงัดยางขึ้นแล้วส่วนล้อหน้าผมใช้เป็นจับ4นะครับแล้วก็หลบในนะครับมันก็จะไขว้กันสวย เนี่ยครับ1 2 3 4แล้วก็ไขว้นะครับมันจะสวยมากแล้วมันก็จะแข็งแรงกว่าจับ2ด้วยนะครับเผื่อลูกค้าใส่ปั๊มใหญ่ไปเลยครับรถลูกค้าเป็นแค่ปั๊มเดิมนะครับตอนนี้ นี่ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นดุมสเตอร์โซนิกนะครับเพราะว่าดุมหลังก็ต้องเป็นโซนิกอยู่แล้ว ก็ใส่ด้วยกันได้เลยครับไม่มีปัญหาก็อาจจะต้องซื้อบูทในดุมลูกปืนอะไรใหม่แล้วก็สเตอร์ใหม่แต่ดุมโซนิกข้างหลังใส่กับ arm เดิมของเวฟได้เลยนะครับทุกคนโอเคเราจะมาใส่กันแล้วครับ หน้ากากคันนี้ตัดยากกว่า 110i 2021 เยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาจะใส่เป็นเบรกมือฝั่งซ้ายนะครับ ตัดยากตัดยากดูแล้วรู้เลย เรามาดูศูนย์กันนะครับ ตรงยังอ่ะ ตรงดิกเลย โอ้โหศูนย์โอเคมากเลยครับ แต่เราก็มาดูว่าเราต้องแปลงอะไรอีกไหมใส่บูทไปตัวหนึ่งยกดุมขึ้นขนาดนี้เลยนะครับเป๊ะเลยแต่เราก็ต้องมาขึ้นปั๊มหลังปั๊มเบรกนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ใส่บูทไปอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วเราก็จะมาใส่ปั๊มกันแล้ว หมุนล้อเลย โอเคถือว่าไม่ฝืนเลยนะครับอันนี้
โคตรเป๊ะอะ
อันนี้ไม่ได้เจียไม่ได้แต่งเลยนะครับชุดหลัง คือใส่ดุมบูทที่เขาแถมมากับปั๊มล่างนะครับปั๊มล่างของตัวเนี้ย ใส่ได้เป๊ะเลยครับ อุ้ยชุดหลังนี้โอเคเลยครับไล่ง่ายไล่ง่าย นี่ครับโดยรวมของชุดหลังเป๊ะมากเลยครับตรงบังโคลนเป๊ะเลย แปลงง่ายๆขึ้นหน่อยแล้วเราก็มันจะไปยากตรงแค่ตรงใส่เบรกมือฝั่งซ้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นปั๊มบนนะครับถอดหัวเรียบร้อยแล้ว ต้องเจียหูกระจกออกนะครับ เจียตรงนี้ แฮนด์เป็นไรเนี่ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมแฮนด์เป็นอย่างเงี้ย <laughs> สัตว์ โอเคแล้วเราก็จะมาเจียแต่งกันนะครับ เป๊ะ เยอะไปไหมมึงดูดิ เตลิดแล้วน่ะเห็นไหมดูก็รู้ มึงเคาะในนี่ไปเลย อันนี้นะครับตรงละ โอเคตรงละ นี่สีแดงๆที่เรามาร์กไว้กับ หูกระจกนะครับ
Okay.
ตอนนี้แฮนด์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะแกะชุดสีร้อยสายเบรกหลัง ยาวมากครับ80 นิ้ว อันนี้ก็กำลังเก็บนะครับ เจาะ ให้มือเบรกโผล่ออกมานะครับ นี้เราเรียงสายประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูชุดหลังนะครับ อันนี้นะครับปั๊ม อันนี้ยังไม่ได้เก็บดีนะครับถ้าเก็บปุ๊บเราก็จะเอาสายรัดตัวสายถักไม่ให้มันเกะกะนะครับ โอเคชุดหลังเบรกดีแล้วครับเหลือประกอบครับล้อลื่นเลยครับใช้ได้อยู่ ติดเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน คันนี้ทำตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนตอนนี้นะครับดู บ่าย 3:22 ไม่ง่ายนะครับโคตรยากเลย สวย เสร็จแล้วต้นนี้ นี่ครับเจาะปั๊ม เดี๋ยวเก็บงานเอาสวยงามอีกนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เราประกอบปั๊มเราเจียแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาประกอบชุดสีกันแล้ว ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนใส่เบรกเสร็จแล้วเจียเสร็จหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับ ใส่กระจกได้เหมือนเดิมเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่ล้อหน้ากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าผมจะทำอะไรกับเบรกหลังชุดหลังบ้างยังเหลือนิดหน่อยนะครับใกล้แล้วนะครับ อันนี้คือแกนขาตั้งคู่นะครับเราจะตัดให้มันสั้นลงนะครับเพราะว่าเราจะถอดขาเบรกออกเพื่อให้มันโล่งไปเลยนะครับตรงขาเบรกเท้าอะครับอันเก่าไม่ได้ใช้แล้วเราก็เลยตัดเพื่อให้มันพอดีกับขาเบรกที่เราถอดนะครับโอเค เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว เก็บสายถักครับ มือช่างหลอดเละมากครับวันนี้ ไม่ต้องบังคับมากหรอกประมาณนั้นแหละ โอเค
ถ้าไปใส่แหวนข้างในเยอะแม่งมันลื่นล็อก ล้อฝืดล้อฝืด
ล็อกคืออะไร รอยน็อตไว้ใส่ข้างหน้านะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเวฟ 110i คันนี้แปลงดิสหลังเหมือนกันตั้งแต่เช้าเลยครับ5 โมงเช้าจนตอนนี้5 โมงเย็นนะครับไม่มีเวลาล้างให้ลูกค้าเลยกะว่าจะล้างก็เย็นเกินไปแล้ว โอเคเรามาดูดิสหลังแบบคร่าวๆนะครับ โอ้ชุดนี้ใช้ได้เลยนะครับทุกคนเป็นปั๊มหลังเนี่ยเป็นปั๊มเดิมของ 110i นะครับแล้วก็สายถักยาว80 นิ้วเนี่ยครับดุมหลังโซนิกดุมสเตอร์โซนิก ของลูกค้าเขาซื้อมือสองมาก็ยิ่งจะประหยัดเลยครับคันนี้น่าจะต้องถามลูกค้าว่าเขาหมดไปเท่าไหร่แต่หมดกับผมน่าจะไม่ถึงพันครับ ค่าประกอบแล้วก็มีค่าตั้งล้อมียางนอกยางในอะไรอย่างนี้ที่ลูกค้าเขาใส่ไปนะครับนี่ครับชุดหลังประมาณนี้ครับ ลื่นใช้ได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับจานเดิมผมแนะนำจานเดิมจริงครับผมใส่จานพันกว่าบาทเลยนะยังคอนเลยรถผมอะ
Okay.
สุดท้ายมาจบจานเดิมครับไม่ต้องมานั่งแกะบ่อยหลายรอบเบรกดีครับเบรกดีมาก นี่ครับรายละเอียด นี่สายถักยาวมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาจนถึงนี้เลยครับ นี่ครับมือเบรก เนี่ยครับมิด ลากล้อเลยครับ
2,000 years later.
โอเคครับก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ
Good job.